สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ nuetaechannel นะวันนี้อยู่เกม NIKKE นะครับในคลิปนี้ทุกคนผมมีข่าวล่าสุดมาบอกนะครับก็มีทาง Twitch นะครับของ NIKKE เนี่ยเขาประกาศนะครับว่าจะมีตัวละคร SSR ตัวใหม่นะครับเข้ามาด้วยนะนั่นก็คือน้องเฮมนะครับเดี๋ยวเข้าไปดูกันแล้วก็วันนี้ผมยังมีโค้ดมาแจกเพื่อนๆด้วยนะครับก็ก่อนที่เราจะไปดูกันนะครับฝากร้านเติมเกมนิดนึงครับร้าน Luckin Coin นะครับผมเติมถูกเติมเองแน่นอนนะครับราคาดีมากๆนะ ก็เติมได้ทั้งแบบ UID แล้วก็แบบ Username Password นะครับติดต่อทางร้านได้เลยนะครับผม นี่ครับมาที่ Twitch นะครับก็เป็นเพจ Official นะครับของ NIKKE นะอันนี้นะครับก็ประกาศมาเร็วๆนี้เองนะครับนี่ เร็วๆนี้ครับจะมีตัวละครตัวใหม่นะครับชื่อว่าน้องเฮมนะ ก็จะเป็นตู้ rate Pick Up ด้วยนะครับนี่ตัวน่ารักอยู่เหมือนกันนะซึ่งความสามารถหรือว่า อะไรต่างๆเนี่ยยังไม่บอกเลยนะครับว่าจะเป็นตู้พิเศษไหมอะไรยังไงนะครับแต่ผมเดาๆว่า ตู้นี้อาจจะใช้ตั๋วอีกแบบหนึ่งนะก็อาจจะเป็นตั๋วแบบเป็นตั๋วเรนโบว์เป็นตั๋วรุ้งหรือว่าตั๋วแดงหรืออะไรหรือเปล่านะครับแล้วก็ใช้เพชรซื้อเอาอะไรเงี้ยเพื่อเปิดหาน้องเขานะครับก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าจะมาวันไหนด้วยนะครับก็ติดตามแล้วกันนะครับใครที่มีเพชรถือไว้เยอะๆเนี่ยก็ลองเก็บไว้รอดูน้องก่อนก็ได้นะครับอย่าเพิ่งไปทุ่มแบบเปิดตัวอื่นไปก่อนอะไรอย่างนี้นะแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดมีข่าวเพิ่มเติมครับผมจะรีบมาแจ้งนะ แล้วก็จะมีประกาศเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับ ก็มีแจกด้วยนะครับเป็นตั๋วนะครับ Recruit นะครับ Voucher นะครับ10ใบด้วยกัน ก็กดกาชาได้10โรนั่นแหละนะอันนี้แจกให้กับทุก ID เลยนะครับก็แจกเข้ามาในเมลเรียบร้อยนะครับอันนี้เพื่อนๆไปรับกันได้ นะครับโอเคเดี๋ยวนี้ผมมีโค้ดแจกด้วยนะครับก็เดี๋ยวไปดูกันครับ เอาล่ะมาเติมโค้ดกันเลยดีกว่า นะครับไปที่เครื่องหมายไอ้กระดิ่งนะแล้วก็ CD Redeem นะครับ โค้ดวันนี้แน่นๆจุกๆเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ในลิงก์ description นะครับอันแรกอันนี้เลย ต้องอธิบายเพื่อนๆอย่างนี้นะครับว่าโค้ดที่ผมได้มาเนี่ยมันมีค่อนข้างหลายอันด้วยกันแต่ว่าโค้ด1อันครับใช้ได้แค่ ต่อ1 ID เท่านั้นนะครับก็คือถ้าสมมุติผมกรอกโค้ดอันไหนไปแล้วเนี่ยโค้ดที่เหลือที่ผมได้มาเนี่ยก็จะใช้ไม่ได้แล้วนะครับก็เดี๋ยวผมทิ้งเป็นลิงก์ description ให้นะครับค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับก็มีประมาณ40โค้ดได้นะครับก็น่าจะเพียงพอสำหรับแค่40คนนะไงก็ ใครมาก่อนก็เอาไปก่อนนะครับผม เนาะจุดนี้ นะครับโอเคก็ประมาณนี้ครับคลิปนี้นะครับอย่าลืมกรอกโค้ดกันด้วยแล้วก็รอติดตามฟังข่าวสารนะครับว่าตัวละครตัวใหม่นะครับน้องเฮมนะครับจะเข้ามาเมื่อไหร่นะครับแล้วก็10 roll ฟรีที่แจกมาก็ยังไงขอให้ทุกคนครับได้ตัวละคร SSR กันทั้งหมดแล้วกันนะโอเคครับไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบายกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะจ๊ะสวัสดีครับ